สวัสดีพี่น้อง อยากเห็นคลิปกินข่อยแม่นบ่ ข่อยจัดให้แล้วเด้อน้องแก้ว ข้าวโพดข่อยกินแล้วฝักหนึ่ง เหลืออยู่เคิ่งฝักเนี่ย ข่อยสิกินนี่ขนมตอน โอ้ น้ำไปไสบุ อันน้ำ น้ำอิหยังดอก น้ำข้าวโพดแม่เอามาให้นะ กินบ่ทันหมดจ้อย ผู้อื่นกินจ้อย <laughs> โอ้ มื้อนี้กิน อยากกินนั่น สุกี้ สุกี้ ไปได้สุกี้มา มันต้องเอาสูงกว่านี้บ่ อันนั้นนะ จั่งสิพอ จั่งสิเห็นนะ จั่งซี้เนาะ หากล้องสูงๆ อีกก่อนเนาะพี่น้อง เหี่ยเด้อพี่น้อง มันสิตก มันสิตกพี่น้อง มันสิตก ข่อยว่า ข่อยหาหยังบ่พ้อ บ่พ้อ ทิชชู่มี ทิชชู่มี บ่ต้องห่วง เบิ่ง เบิ่ง ข่อยจะไปหาหยังมาตั้งก่อนจักคราว นี่ล่ะ นี่ล่ะใช่ นี่ล่ะใช่ พี่น้อง อยากเห็นคลิปกินบ่ <laughs> ข่อยมีคลิปกินเสมอพี่น้อง ข่อยมีคลิปกินเสมอ เจ้าบ่ต้องห่วงนะพี่น้อง เบิ่ง ข่อยจะให้เจ้าเห็นแบบสะใจเลย เจ้าเห็นไป เห็นบ่ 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 พี่น้อง เห็นบ่ เห็นแบบสะใจไป แมว แมวลอยเข้าห้องข่อยอีกแล้วเด้ ได้ยินเสียงบ่ เสียงอันหมา หมาข่อย หมาข่อยมัน หมาข่อยไล่แมว ย้านแมวเข้าห้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ว่าซั่นแหน่ สะใจบ่ สะใจพี่น้อง บุ <laughs> ขนม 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 สิกินขนม กินข้าวโพด ข่อยกินไปแล้วฝักหนึ่ง เหลืออยู่เคิ่งฝักพี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่งคลิปกิน ยาวๆ จักหน่อย บ่ยาวได้หลายปานใดดอก เบิ่งทรง พอ 5-6 นาทีนี่ล่ะ โอ้ ฮ้อนขนาดนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บๆ ฮ้อนๆ น้องแก้วสะใจเลย อย่าเข้ามาแมว เปิดประตูยามไว้ แมวเพิ่นก็ฉลาดฉลาด เจ้าขาออกไป เจ้าขา ซื้อเจ้าขา ซื้อเจ้าขา เจ้าขาออกไปสิ เจ้าขา ไปปิดเปิดแง้มไว้ ฮักแมวอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ให้เข้าห้อง มันหก เดี๋ยวมันเอาออกยาก เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว ใจเย็นๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอประทานโทษ ย่างไปย่างมาเด้อ อ๋อ มีเสียงบ่พึงประสงค์ <laughs> ย่างบ่ระมัดระวัง ย่างบ่ระมัดระวัง เดี๋ยวพี่น้องคนบ้านๆ อย่าถือสา อย่าถือสาหาความ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พอสิเฮ็ดคลิปกินมันสิยั่วผู้ใดได้บ่นี่พี่น้อง <laughs> ยั่วน้องแก้วได้บ่ ปิดก่อน ภาพใดบ่พึงประสงค์ กินสดฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ บ่ได้เท่า บ่ได้ตัว บ่ได้มุม บ่ได้องศาอีกแล้ว หามุมหาองศาดีๆ แล้วพี่น้อง เห็นกับข้าวยังสะใจเลยว่ะ <laughs> โอ้ย ขนม ขนม อู้ เสียดาย น้ำข่อยบ่ทันได้กินเลย บ่ทันได้กินพอเคิ่งขวดเลย น้ำ กินน้ำเปล่าดอกซั่น น้ำข้าวโพด ยายกุ้งว่าอย่ากินหวานหลาย ข่อยเซากินเลย แต่ว่าสิกินทีหลังว่าเถอะ กลับมาบ่เห็นจ้อย <laughs> ได้กินน้ำเปล่าพี่น้อง กินน้ำเปล่า กินข้าวค่ำ กินข้าวค่ำพี่น้อง สิไปบ้านเพื่อนๆ เพื่อนๆ ยูทูบนี่ล่ะ สิไปเบิ่งไลฟ์สดเพิ่น สิไปหามุงหลังคา อู้ เพิ่นให้เว้าบ่หือยูทูบ ตายแล้ว ตายแล้ว สิไปเคาะประตูบ้านซื่อตั๊วเนาะ มันบ่มัวเด้เนาะพี่น้อง ถ้ามัวแสดงว่าตาข่อยมัวเองเนาะ เอาทางนี้ให้เบิ่ง ทางกินแล้วบ่พึงประสงค์ <laughs> มื้อนี้กินใส่ถ้วยน้อยเด้อ บ่มีถ้วยใหญ่ให้เบิ่งนะ <laughs> บ่ได้มีถ้วยใหญ่ให้เบิ่ง กินพอหอมปากหอมคอ ก็แบบหมูอ้วนมากินหยังแล้วหมูอ้วน ไลฟ์สดก็กิน ยังมาถ่ายคลิปให้กินอีกอยู่ ยังมาถ่ายคลิปเบิ่งให้กินอยู่ โอ้ยเนาะ <laughs> หมูอ้วนคนบ้านๆ เด้อ อีฟคนบ้านๆ หมูอ้วนเอ้ย หมูอ้วน ไข่ก็เป็นไข่ ไข่หน่วยสองหน่วยพุ้นไข่ แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ฮ้อนๆ อากาศแบบนี้ ฝนตกซุ่มๆ แน่ กินฮ้อนๆ จักหน่อยแน่ สำบายท้อง สำบายท้อง แฮ่งหายจากป่วย บ่สบายจักหน่อย แก้วคือว่า โอ้ย เจ้าหัวแต่กินอันอิหยังก็ กินขนมเส้นไป เจ้ากินอีกแล้ว <laughs> ว่าอยู่ ข้อยกินขนมเส้นไปซะเนาะมื้อนี้เนาะ ข้อยก็ลืมเลย กินขนมเส้นตอนไลฟ์สด หายไปชั่วโมงหนึ่งกลับมา มากินโชว์อีกแล้ววะ <laughs> เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บ